พาไปดูเรื่องดีๆกันหน่อย เห็นบอกว่าตั้งแต่แบบโควิดมันเบาบางจางหายไป วัดอรุณกลายเป็นหนึ่งจุดที่นักท่องเที่ยวอยากไป แล้วไปอย่างเดียวไม่ได้ด้วย ต้องใส่ชุดไทยไปด้วย
ใช่ค่ะ คือทราบอยู่แล้วว่าเป็นสถานที่ที่แบบสวยงามใช่ไหมคะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ครับ
นักท่องเที่ยวกลับกลายเป็นว่าตอนนี้เขาชอบมากๆในการที่เขาเนี่ยจะมาเช่าชุดไทย บางคนก็อาจจะพกมาเองนะ
อ่า
แล้วก็มาถ่ายภาพที่วัดอรุณ
ครับ
ก็ปรากฏว่ามีนักท่องเที่ยวจากหลายประเทศเลยนะคะ
อ่า
ที่นิยมเดินทางมา โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวเวียดนาม บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าพวกเขาเห็นภาพ ที่ดูเข้ากันมากของชุดไทยกับปรางองค์ใหญ่ที่เป็นฉากหลังในโซเชียลมีเดีย
อืม ครับ
พอเขาเห็นก็เลยอยากมา
<laughs>
เช่าชุดไทยเนี่ยแหละ เพราะว่าอยากจะมีรูปอัปโหลดลงในสื่อสังคมออนไลน์ของตัวเอง ก็เลยกลายเป็นกระแสที่คนนิยมเดินทางมา
จำกระแสตอนอเจ้าได้เลยอ่ะ